ส่องโมเมนต์คลั่งรักพระเอกสุดฮอตดาราสาว ที่ถูกแซวตั้งแต่เปิดตัว อีกหนึ่งคู่รักที่คบหาดูใจกันมาสักพักระหว่าง บอย ปกรณ์ ฉัตรบริรักษ์ และเฟย์ พรปวีณ์ นีระสิงห์ โดยเราจะเห็นว่าตั้งแต่ทั้งคู่ยังไม่ได้เปิดตัวว่าคบกัน ก็มีโมเมนต์มุ้งมิ้งหลุดๆออกมาบ้าง จนเปิดตัวว่าคบกันจริงๆ ก็เริ่มมีภาพและคลิปน่ารักน่ารักและสวีทให้ได้เห็นอยู่บ่อยครั้งในอินสตาแกรม อย่างล่าสุดหนุ่มบอยโพสต์คลิปคู่สาวเฟย์ลงอินสตาแกรม @บอยปกรณ์ น่าใกล้ชิดกันมาก จนแทบจะสิงกัน ถูกแซวกระหน่ำ พร้อมแคปชั่นบ่งบอกว่า คลั่งรักกันขนาดไหน โดยระบุว่า บานาน่าจิโก แฮชแท็กเดทกับแฟนครับโทษที แฮชแท็กหมั่นไส้กันตามสะดวก @ไฟเยไฟไองานนี้เพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิง และแฟนคลับแห่เข้ามากดไลค์และคอมเมนต์แซวสนั่นเลยจ้า